ผมมีความรู้สึกว่าของปลอมนะครับ พัฒนาเรื่องเสียงขึ้นมาดีขึ้นมากเลยนะครับ บางคนนะครับ บางคนซื้อของปลอมไปยังไม่รู้เลยครับว่าตัวเองใช้ของปลอมอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฮียแม็กเล้งแซบแห่งเกาะช้างนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาเปรียบเทียบลำโพง Marshall kilburn II ของแท้ของปลอมภาคสองนะครับ ภาคแรกนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนั้นเนี่ยผมถือว่าทำได้ใกล้เคียงกับของจริงแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ครับมีระบบชาร์จที่เหมือนของจริงมากขึ้นครับ ที่สำคัญคือเสียงครับ เสียงพัฒนาขึ้นมากๆ และงานประกอบนะครับ ค่อนข้างเนียบนะครับ เรียกว่า แทบจะใกล้เคียงศูนย์ไทยเลยนะครับ แต่ก็ยังมีจุดสังเกตอยู่ดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ จุดสังเกตนะครับ แล้วก็ไปฟังเสียงกันด้วยว่าของปลอมเนี่ย มันพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับทุกคน ครับและ ยังสังเกตได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือโลโก้นะครับตัว L นะครับ ยังไม่ติดกันนะครับ นี่ครับของปลอมจะสังเกตได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตัว L ครับตัว L ตัวสุดท้ายสองตัวนะครับ จะไม่ติดกันนะครับของปลอมนะครับ ในขณะที่ของแท้นะครับตัว L จะติดกันเห็นไหมครับ นี่นะครับ งานประกอบนะครับนี่ครับตะแกรงนะครับทำได้สวยงามขึ้นนะครับ นี่ครับตะแกรงค่อนข้างตรงนะครับ การเข้ามุมแนบสนิทเลยทีเดียวครับ ถัดไปนะครับที่ยังสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งนะครับ นั่นคือของปลอมนะครับ ยังมีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ของแท้ครับ นี่ครับยังมีความมนนะครับ ยังมีความมนของอ่าตรงเหลี่ยมนี้อยู่นะครับมาดูข้างหลังกันบ้างรู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่ครับรู เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ผมไม่ได้ ให้มาเป็นจุดสังเกตนะครับ ของแท้นะครับ ก็มีรูรู เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ทั้งทั้งสองด้านนะครับ แล้วแต่ล็อตการผลิตนะครับ ส่วนล็อตล่าสุดที่ผมได้มาครับรู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จุดต่อมาครับ ของปลอมนะครับ ยังทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ นั่นคือระบบชาร์จครับ เห็นไหมครับ ของแท้นะครับยังวิ่ง smooth อยู่นะครับ แต่ของปลอมเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ชานชาร์จไฟนะครับจะเป็นแบบนี้แล้วครับ จะล่างขึ้นบนสุดนะครับ แต่ไม่ smooth เหมือนของแท้นะครับ ทีนี้นะครับมาถึงไฮไลท์นะครับของคลิปนี้กันแล้วครับ ผมจะมาพามาฟังเสียงนะครับ มาดูว่าจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะครับผมมีความรู้สึกว่าของปลอมนะครับ พัฒนาเรื่องเสียงขึ้นมาดีขึ้นมากเลยนะครับ บางคนนะครับ บางคนซื้อของปลอมไปยังไม่รู้เลยครับว่าตัวเองใช้ของปลอมอยู่นะครับ ผมจะพาทุกคนไปฟังเสียงกันเดี๋ยวนี้เลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ฝามือของผมคือของปลอมนะครับ ซ้ายมือของผมนะครับ คือของแท้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองนะครับ ให้เสียงของแท้นะครับไปที่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนของปลอมนะครับมาดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจ มากับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรักเหมือนคนหลงทางพบคนรู้ใจ เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้ พบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไห จะยิ่งใหญ่คุณ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเอาเสียงของของแท้กับของปลอมมาให้ดูนะครับถ้าเปิดเสียงให้ความดังเท่ากันนะครับก็ต้องบอกว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างสูสีทีเดียวนะครับ เรียกว่าห่างกันไม่เยอะนะครับแต่เมื่อเปิดวอลลุ่มหรือเปิดความดังที่ตัวลำโพงนะครับกับมือถือนะครับให้เท่ากันนะครับทีนี้ครับจะเห็นความต่างของเสียงพอสมควรเลยนะครับของแท้นะครับจะดู เวทีเสียงจะดูกว้างฝ่านะครับพุ่งฝ่านะครับกังวานฝ่านะครับและเสียงอิมฟาค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ก็ถือว่าของปลอมนะครับทำได้ดีขึ้นมามากแล้วนะครับใครจะซื้อมาใช้นะครับรุ่น kilburn II นะครับก็ต้องระวังให้มากนะครับของปลอมทำได้ดีขึ้นนะครับทั้งการประกอบนะครับแล้วเสียงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่ซื้อมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าตัวเองนะครับเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับก็ลองดูนะครับลองดูที่ผม สอนดูของแท้ของปลอมนะครับตั้งแต่ตอนต้นนะครับไม่มั่นใจยังไงก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือว่าโทร มาถามได้นะครับถ้าผมรู้นะครับผมจะตอบเท่าที่ผมรู้ครับ ของปลอมใน Lazada นะครับมีเยอะมากนะครับมีตั้งแต่ราคา สี่พัน บาทนะครับถึง เก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับยังไงดูให้ดีครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้นำคลิปดีๆนะครับมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ